สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลสกอร์สูงประจำวันนะครับก็มีมาฝากกันหนึ่งตัวหน้าคลิปเป็นประจำทุกวันครับกับคู่เด็ดสายสูงสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบฟุตบอลสายยิงกันเยอะนะครับยังไงก็สามารถติดตามกันไว้ได้เลยครับสำหรับมองอย่างเซียนสายสูงมีอัปเดตกันทุกๆวันครับช่วงเวลาประมาณเที่ยงบ่ายๆเป็นต้นไปถ้าไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนยังไงก็สามารถกดกระดิ่งไว้ได้นะครับจะได้แจ้งเตือนทันทีที่อัปเดตคลิปใหม่ในทุกๆวันนะครับเมื่อวานตัวเลือกในบุนเดสลีกาสองเยอรมันนะครับฟอร์ตูน่าดุสเซลดอร์ฟกับอูมก็ สามสอง นะ ครึ่งแรกก็สามเม็ดแล้วนะครับผมก็เมื่อวานไม่พลาดนะครับทะลุสูงไปนะครับผมส่วนวันนี้ครับบอลในวันอาทิตย์ที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปที่บุนเดสลีกาสองเยอรมันอีกครั้งหนึ่งนะครับไกเซอร์สลาวเทนเจอกับเพอร์เชนมูสเตอร์นะครับผมซึ่งคู่นี้ตั้งไว้ที่เกือบสามชั้นนะฮะ แล้วก็หน้าบอลเนี่ยเป็นไกเซอร์สลาวเทนนะครับเจ้าบ้านเหนือกว่าที่ครึ่งชั้นครับผม ในส่วนของตารางคะแนนไกเซอร์สลาวเทนอยู่ที่ห้านะครับมีอยู่สามสิบสองแต้มจากสิบเก้าเกม ในบ้านเตะไปแล้วเก้าเกมครับชนะสี่เสมอสามแพ้สองยิงได้ยี่สิบเสียสิบห้านะครับ ส่วนเพอร์เชนมุนสเตอร์เนี่ยนะครับอยู่อันดับที่สิบสี่ครับมียี่สิบแต้มจากสิบเก้าเกม เกมเยือนเก้าเกมครับชนะสองเสมอสี่แพ้สามยิงได้สิบสามเสียสิบห้าประตู เจอกันสองหนหลังเนี่ยศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งที่ต่ำนะครับแล้วก็มีสามสองสูงไปเกมนึงสองศูนย์ต่ำแล้วก็หนึ่งสองที่สูงนะครับผม ผลงานในช่วงนี้ของไกเซอร์สลาวเทนนะครับก็กลับมาจากพักเบรกนี่ก็สองสี่กับสองหนึ่งนะสูงอุ่นเครื่องนี่ก็สี่ศูนย์นะครับมีศูนย์หนึ่งกับห้าหนึ่งคือจริงๆเนี่ยช่วงหลังที่เล่นในลีกเนี่ยโอ้แทบทุกเกมนะสูงหมดเลยยกเว้นเกมที่แพ้โคโลนศูนย์หนึ่งนะครับ ส่วนเพอร์เชนมูสเตอร์ครับนัดล่าสุดก็ สองสอง นะครับสูงอันนี้ สองหนึ่ง เจ้า นะครับก็หลังจากพักเบรกมาก็สูง ค่อนข้างบ่อยครับรวมถึงสามนะอืม แล้วก็มีศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะฮะ ก็ถือว่าเป็นทีมที่รวมถึงอย่างน้อยสามประตู สูงมากนะครับผม เจอกันเองครับมาเจอกันถือว่าค่าสถิติในการ ยิงเยอะเสียเยอะ โอกาส สองหนึ่ง อะไรเงี้ยนะครับดูแล้ว น่าจะเปอร์เซ็นต์เยอะมากครับให้ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่าน่าจะมีถึง สองหนึ่ง ได้นะครับผม ก็ลุ้นแค่ว่ามันจะไปถึง สามหนึ่งหรือ สองสอง สามสอง ไหมนะครับผมแต่ว่า สามเม็ดหน้าจะมาแน่นะครับอ่ะ เป็นตัวเลือกนะครับของวันนี้นะลองพิจารณากันดูนะครับฟุตบอลบุนเดสลีกาสองเยอรมันไกเซอร์สลาวเทนกับเพอร์เชนมูสเตอร์เตะทุ่มครึ่งครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้ happy มีความสุขแล้วไว้เจอใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ